มาอยู่กับโค้ชสวนนะฮะต้องบอกว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะมาทำธุรกิจอินดีมเพียงระยะสั้นๆนะฮะตอนนี้เป็นมนุษย์เงินล้านตอนนี้รับไปเท่าไหร่แล้วครับโค้ชสวน
3.5 ล้านครับ
3,500,000 บาทนะฮะไม่ธรรมดาเลยอยากให้โค้ชสวนแนะนำตัวเองหน่อยครับก่อนที่จะมาทำอินดีมโค้ชสวนทำอะไรมาก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับผมสวนธนฤทธิ์นิติทัศนาเกียรติครับก่อนที่จะมาทำอินดีมก็เป็นพนักงานแนะนำสินค้าอยู่ในห้างสรรพสินค้าครับเซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์
อืม อืม
นะครับ3แบรนด์นี่แหละแต่อยู่ทุกจังหวัดเลยนะครับ
ทุกจังหวัดเลยเหรอ
ใช่ครับก็ไปเป็นหน่วยแทนด้วยออกบูธ
<laughs>
organize ด้วยครับขายสินค้าเซลล์ลดราคา
อืม ครับทำไมถึงมาทำอินดีมอะฮะโค้ชสวน
ครับผม ก็ในงานที่เราทำอยู่กระเป๋าเดียวมันไม่พอใช้ครับเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะกว่ารายรับ
อืม
มันก็เลยจำเป็นต้องหาเงินเพิ่มการที่จะหาเงินเพิ่มมันต้องทำงานเพิ่ม
อ๋อ
แต่งานไหนที่มันสามารถที่ทำควบคู่กับงานที่เราทำได้
อืม อืมอืมอืม
มันก็ไม่พ้นธุรกิจที่สามารถทำออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ควบคู่กันด้วยโดยที่ไม่กระทบกับงานของเรา
อ๋อ
แรกๆก็แค่ต้องการมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋าแค่นั้นเอง
หารายได้เพิ่ม
ใช่
แล้ว มาเจออินดีมได้ยังไงตอนนั้น
เจอดีมจากรุ่นพี่ครับ
อ๋อรุ่นพี่
รุ่นพี่ที่โค้ชไม้แนะนำเข้ามานั่นแหละครับแล้วเขาก็มาแนะนำผม
อ๋อ <laughs> เรากำลังขายของอยู่
นะครับ ครับ
แล้วก็พี่เขาเดินผ่าน
ขายของอยู่ในห้างสรรพสินค้าเดินผ่านด้วยคำที่ว่ารู้จักกันก็เลย ทำอะไรอยู่
อืม
นะก็ไม่ได้อะไรมากนะเขาบอกว่าตอนนี้มีอินดีมนะ
อืม
เพิ่งเปิดได้มา1 ปี
อ่า
มีคนมีรายได้10 ล้านไปแล้ว
เอาตอนนั้น
สนใจไหม
อ๋อ
พี่ยศไง
โอเคตอนนั้น
ก็
ก็
เลยบอกว่า ไม่รู้พี่ลองส่งมาดูหน่อยเอ็งเล่นไลน์ไหม
อืมอืม
แค่นั้นแหละครับ
อืมก็
add ไลน์ปุ๊บส่งคลิปวิดีโอมา
ได้รับข้อมูลทั้งหมดเลย
ก็ดูคลิปวิดีโอคลิปเดียวเอง
ใช้เวลานานไหมตัดสินใจ
1 วัน
1 วัน <laughs> อะอะไรทำให้เราแบบตัดสินใจ
ใช่ 1 วัน ก็ตอนนั้นเรามองหาโอกาสอยู่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีเงินเพิ่มมาอีก1กระเป๋า
อืม
ดีกว่ามีกระเป๋าเดียว
อืม
มันจะมากหรือมันจะน้อยก็ขอให้มันมีเข้ามาคิดแค่นั้นไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมารับเงินหลัก3.5 ล้านถึงทุกวันนี้
อืม ไม่ ไม่ได้คิดขนาดนี้เลยนะ
ไม่ได้คิดว่ามีเดือนนึงแบบอย่างน้อยๆมีเงินเข้ามาก็ยังดีกว่าไม่มีคิดแค่นั้นจริง
อืม อืม
แต่พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย
ตอนนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
3.5 ล้าน
3.5 ล้าน
2 ปีกว่าๆครับ
2 ปีกว่าๆนะฮะตอนนี้ทำงานประจำอยู่ไหม
ลาออกตั้งแต่เดือนที่7แล้วครับ
โอ้ลาออกแล้วมาทำอินดีมอย่างเดียวนะครับ
ใช่เพราะว่าเดือนที่7ก็รายได้ของอินดีมมันก็6 หลักเรียบร้อยแล้ว
อืม
ในงานประจำของเรามันอยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นต่อเดือน
อืมอืม
แต่ 4-5 หมื่นรายจ่ายเรามันก็เท่านั้นอ่ะมัน balance กันพอดีมันไม่มีเงินเก็บ
อ่า ทำงานประจำมากี่ปีนะ
10 ปีครับในแบรนด์เดียวนะแต่ถ้าเกิดทำงานจริงๆเนี่ยทำมาตั้งแต่อายุ18จนถึงอายุ 38 ก็20
10 ปีเนาะ อ่าอ่า อ่า อ่า
ปีแล้วครับ
โอ้โหโค้ชสวนครับอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้บางทีเขาทำงานประจำเหมือนโค้ชสวนเนี่ย
จริงๆทำงานประจำผมรู้เลยนะสาเหตุคนที่ไปทำงานประจำคือหนึ่งเลยนะ
อือฮึ
มันต้องหาเงินไง
อืม
มันจำเป็นต้องทำ
อืม
สองการทำงานประจำเนี่ยมันต้องอยู่ในระยะเวลาที่เขากำหนดอ้าว
อืม
ถ้าสมมติผมเป็นพนักงานห้าง
อืม
ผมต้องมีบัตรตอกแล้วนะ
อืมอืม
บัตรตอกไป 9:30 นผมต้องตอกแล้วนะถ้าเลยเนี่ยโดนหักเงิน
อืม โอ้
9:30 นตอกไม่พอนะครับเข้าไปในเคาน์เตอร์สแกนนิ้วด้วย
อืม อืม
สแกนนิ้ว เสร็จปุ๊บเลิกงานอีกที 4 ทุ่ม
โอ้
12 ชั่วโมง
กว่าจะได้กลับบ้าน
ใช่แล้วก็ต้องไปเข้าแถวตอกบัตร
อืม อืม
ไปนั่งรอรถเมล์
อืม
บางทีก็นั่งรอรถตู้
อ่า
ตอนไม่มีรถตู้ก็รอรถเมล์ไม่รู้มาสายไหนเบียดกันกว่าจะถึงบ้านเป็นชั่วโมงกลับบ้านที
อืม
5 ทุ่ม 6 ทุ่ม
อืมอืมอืม
ตื่นเช้ามาต้องตื่นตั้งแต่ 8:30 นต้องไปรอรถเมล์
อืม อืม
แล้วก็ขึ้นรถไปทำงานเพราะว่ามีรถส่วนตัวนะ
อ๋อ
แต่ในห้างสรรพสินค้า
อืม
ค่าจอดแพงกว่าค่าแรงของเราอีก
โอ้โห
ไม่จอดไม่ได้เอาไปจอดไม่ได้
ต้องขับวนไหม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นขับวนครับทุก4 ชั่วโมงไม่ไหวครับหัวหน้าไล่ออกแน่ๆครับ
พอถึง4 โมงลงไปเอาเปลี่ยนใหม่
ใช่แต่อย่างที่บอกนะครับว่า มันทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนชีวิต
อือฮึ
จากการที่เราแค่บอกอยากมีรายได้เสริมเข้ามาเฉยๆ
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วรายได้เสริมเนี่ยมันเริ่มแซงงานประจำ
อืม
จากการที่เราทำงานวันละ 1-2 ชั่วโมง
ครับ
มันกลายเป็นว่ามันทำน้อยมันได้มาก
อืม
พอมันได้มากเราก็รู้สึกว่าเวลาของเรามีค่า
อืม
เวลาของเรามันสามารถสร้างรายได้ชั่วโมงละเป็น 4-5 พันได้
อืม
เราก็เลยตัดสินใจที่จะมาลุยอินดีมแบบ 100% ทำให้มีผลลัพธ์ถึงทุกวันนี้ครับ
อืม โอ้สุดยอดเลยนะครับ
แค่เจอโอกาสแค่คว้าไว้แต่ถ้าวันนั้นไม่มีคนเปิดโอกาสให้
โอ้
ก็
ก็ไม่คงเจอโอกาสแบบนี้
ไม่รู้เลยว่ามันมีธุรกิจอินดีมเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เลย
อ่า ต้องขอบคุณพี่เป๊กนะ
ต้องขอบคุณพี่เป๊กครับต้องขอบคุณพี่เป๊ก
ที่เปิดโอกาสให้
ต้องขอบคุณโค้ชไม้นะที่ชวนพี่เป๊กไปทำ
ถ้า ผมชวนพี่เป๊กก่อน
แล้วต้องชวนขอบคุณพี่เป๊กที่มาแนะนำผม
อ่าเนาะ